อุ้ย ไปเด้
ไปกันเด้อ
อ่าโชคดีโชคดี
มา
ขอบใจหลายๆเด้อ
มีโอกาสแล้วเจอกัน
โอกาสไหน โอกาส
อันนี้เราอยู่บริเวณระหว่างทางเนาะอันนี้ก็น้ำที่เขาเจ้าใช้ทำมาหากินคือเก่าแล้วก็ใช้เอาไว้ใช้อาบใช้อย่างนี้แหละทุกคนส่วนหลายเขาเจ้านี่ค่อยนี่ถามเบิ่งว่ามันที่เป็นแห้งส่ำใดเนาะ ต้อง
เติมยอกแน่ก็นึมอมมา
ใส่เบิ่งดูเก็บผักกันเด้อ
ใต้อำเบือนลาเอมกุนกรา
แถวแคมๆนี่ก็แม่นเนาะ
แหมบานี่เมื่อเยื่อมือ
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึงที่เฮาสิได้ ออกเดินทางกลับซำเหนือนะตุกเนาะ
กลับซับเหนือแล้ว
แน่ไปน้ำตกคือเก่า
ยังอยู่ น้ำตกคือเก่า
อืม
สาวลาวซับเหนือ
อืมบางที่นี่มื้อนี้เฮาอาจจะพาทุกคนไปลิ้น ถ้ำทุกคนเนาะซึ่งเป็นถ้ำหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงเนาะเป็นถ้ำของที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นโรงหมอทุกคนแต่ก็บ่ฮู้เทื่อว่า สิสามารถเข้าไปได้บ่ก็ต้องเบิ่งตัวจริงเนาะเพราะว่าถ้ำนั้นเป็นถ้ำสมัยแต่กี้เนาะที่เขาเจ้า เฮ็ดเป็นโรงหมอภายในถ้ำเนาะแบบว่าลี้ภัยแล้วก็ เฮ็ดเป็นบ่อนปัวคนอย่างประมาณนี้แล้วก็คนที่เสียชีวิตอยู่ในถ้ำก็ค่อนข้างว่าน่าจะมีหลายพอสมควรเนาะในสมัยแต่กี้เนาะทุกคน อ่ะ
ก็ห้องหมอตัว
อุ้ย ไปเด้
ไปกันเด้อ
อ่าโชคดีโชคดี
มา
ขอบใจหลายๆเด้อ
มีโอกาสแล้วเจอกัน
โอกาสไหน โอเคโอกาสไหนมาอีก
<laughs> แล้วเจอกันอยู่
สำเนียง
คันมีได้ไปซ้ำเหนือก็เจอกันเชียงซ้ำเหนือคันไปเวียงก็เจอกันอยู่เวียงแต่ว่าอันนี้หาบ่ค่อยอยู่เวียงปานใด
โอเค โอเคโอเค เออรอตลอด
รอตลอด
เฮ้ย เจออยู่กันเลยอยู่นะ
<laughs> ไว้เจอกันอยู่ไสก็อยู่บ่นั่นละโอเค
โอเค
นี่เนาะทุกคนเนาะจากการเดินทางมาแข่งหัวพันเนาะมื้อนี้เป็นมื้อเดินทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวนะทุกคนเนาะ เนื่องจากว่าฟ้ามันแดดทุกคน <laughs> ฟ้าแดดทุกคนให้ไหนบ่หนาวปานใดเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่ดีเลยแหละทุกคน แต่ก็ต้องได้ใส่เสื้อหนาๆคือเก่าเพราะว่าคันขี่รถนี่สิแบบหนาวเย็นคือเก่าแต่ว่าคันเฮาอยู่บนเก่านี่มันก็สิอุ่นๆเนาะทุกคนเนาะตากแดดเอาเนาะ ดีขึ้นหลายมื้อนี้รู้สึกอยากซักเครื่องแล้วบัดนี้นะ <laughs> ปกติแดดบ่มีเด้ มื้อนี้แดดมีแล้วก็คันซักเครื่องก็ใส่เสื้อแบบบางๆก็ได้แล้วอย่างวันนี้คันกลับไปซ้ำเหนือนี่ต้องได้ไปซักละ แล้วจึงออกเดินทางต่อไปอีกเนาะ อันนี้เฮาอยู่บริเวณระหว่างทางเนาะอันนี้ก็น้ำที่เขาเจ้าใช้ทำมาหากินคือเก่าแล้วก็ใช้เอาไว้ใช้อาบใช้อย่างนี้แหละทุกคนส่วนหลายเขาเจ้านี่ส่วนหลายนี่เขาเจ้าใช้น้ำแบบนี้นี่ส่วนหลายเขาเจ้าสิใช้กับ การปลูกผักอยู่บริเวณแคมป์น้ำเนาะทุกคนเนาะแล้วก็การแบบดึงน้ำเขานาอย่างประมาณนี้แต่ว่าส่วนหลายนี่คนที่เขาเจ้าใช้เอาน้ำใช้ทั่วทั่วไปก็คือเขาเจ้าสิต่อน้ำมาแต่เทิงภูพุ่นเนาะทุกคนเนาะ ต่อน้ำมาแต่เทิงภูพุ่นแล้วก็ต่อใส่ท่อมาแล้วก็ลิ้นลงมา มาฮอดบริเวณบ้านแล้วก็เขาเจ้าก็สิต่อมาแต่ละเฮือนอย่างประมาณนี้เนาะคือคล้ายๆคือบ้านอูเลยเนาะบ้านอูก็ใส่น้ำห้วยคือกันโดยที่ ใส่เข้ามาแล้วก็ใส่แบบเครื่องกรองอยู่เทิงพูนแล้วก็ปล่อยลงมาหาหมู่บ้านเนาะแต่ว่าช่วงฤดูฝนก็สิเฮ็ดให้เป็นน้ำเป็นสีขุ่นๆเนาะทุกคน อย่างประมาณนี้ เดินทางไปมื้อนี้สภาพอากาศก็เริ่มธรรมดาแล้วนะทุกคนฟ้าก็เริ่มเปิดแต่มาฮอดนี้เริ่มฟ้าปิดอีกแล้วนี่เมื่อกี้ยังเปิดปกคักอยู่ไปทุกคนไปเบิ่งข้างหน้าต่อเนาะว่าจะเป็นยังไง
นี่แหละบ่
นี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่ผมจับคนก็ได้ที่ว่ามีโค้งหลายที่สุดในซ้ำเหนือนะทุกคนโอ้โหคือสิจับบ่ได้ละทุก <laughs> จุดนี้นี่นะเป็นโค้งที่แบบ
อันตราย
คำว่าโค้งวัดใจเลยทุกคนเขาเจ้าเบิ้งเขาเจ้าเส้นทางนี่ก็ที่ปูแบบคอนกรีตให้เลยเนาะทุกคนเนาะนี่แล้วมันก็ที่โค้งไปโค้งมาตั้งแต่ตอนลงเมื่อวานแล้วตัวอยากให้เบิ้งนะค่อนข้างว่าอันตรายเติบเนาะทุกคนเนาะโค้งจุดนี้เขาเจ้าเลยเฮ็ดโค้งเฮ็ดเส้นทางนี่แบบดีค่ะขนาดทุกคนเบิ้งบริเวณข้างๆเขาเจ้าได้มีการปูแบบกันเจือนไว้เนาะปูอ่าเทซีเมนต์อย่างไว้เนาะนี่จังหน่อยทุกคนเลยหลังจากชุดค่อยนี่ถาเบิ้งว่ามันที่เป็นแห้งสำไหนเนาะต้องให้สัญญาณตลอดเพราะว่าอันตรายอีหลีจุดนี้อากาศอันตรายพวกนึงก็คือรถ <laughs> โตขึ้น <laughs> สองคนกับร้อยกิโลละเกือบสองร้อยเลยตรงเนาะ
แม่นโอ้
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบวกกับเครื่องอีก
สั้นขนาด
มันแบบจุดที่แบบสั้นแห้งนะทุกคนหาเบิ้งเนาะจุดสุดมันที่ซ้ำไหนเนาะ
เขาน่าจะเอิ้นผู้บ้องบ่
ฮะ
ผู้บ้องบ่
คูบอง
เออผู้บ้องผู้เลาะผู้บ้องน่าจะประมาณนั้นแหละทุกคน
เอาส้มเจียวฮึดฮึดฮึด
คุณจำไว้ <laughs> บ่หัดเวียงปุ๊บเปลี่ยนคันเมอรถเด้อต้อยเด้อ
สมสิได้ขึ้นหิ่งมานี่แหละทุกคนแท้เลย
เอ้ย
ยังบ่สุดเลยนี่ข้างหน้ายังสิมีเพราะว่ามีสัญสัญลักษณ์เตือนอยู่น่าจะสุดเลยตัว
เกือยอมเหมือนเรียงหรือนางจูสางอารมณ์กลางโรมเพื่อนยอกุนแล้วอมท่วมอมมาปากมองมอนยีเบลียโลยืมกนรมโบมนบาเบลียเรืออังบรีปากมองเหียมคองก็เบลียเสียงสโรหาเอียเจ้าเบลียหรือสาแหมบาเบลียเหมือนลาเกยองฝากเสียงเติมยอทั่วยืมมอนอันก่อนกำหมูอีทั่วยืมแขวงเมื่อแรงย่อยห้ำยังดีแน่
ต้องกัน
รงอมมองเรียงเล่าอากาแฮมออรตายลาสกาตรเลย เด่นเปยอรยอเด่นคา สราแฮมรังลำดังแฮมเปลดองอุรเกนีอรตายเด่นเบอ สรเองบาสรเมือ
นี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นระหว่างทางเนาะที่เราขี่รถมาแล้วเรามาเจอ สถานที่แห่งหนึ่งค่อนข้างว่างามงามเลยทุกคนนี่ โอ้โหเบิ่งขัว
ห้ามคนนอกหาปลา
ห้ามคนนอกหาปลา
เขตบ้าน
เขตบ้านนามอนอย่างเด็ดขาดถ้าผู้ใดละเมิด ปรับใหม่ผู้ละหนึ่ง ล้านกีบโอ้โห
โอ้โห ไปได้ป่ะ ท่านนี่
<laughs> ขัววัดใจขนาดตุก หลังจากที่เรามาเจอค่อยวัดใจแล้วเนาะทุกคนเรามาเจอขัววัดใจอีกนี่ ไปได้อยู่บ่เนาะ น้ำหนักเข้าสองคนนี่นะไปได้อยู่บ่ ป้าตุกคาราโอลุมอุ้มอยู่หันเด้
ตาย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 
ห่วยสิไปอยู่นี่เหรอ ไปไหม
เดี๋ยวนี้ไปหมด
บ่ไปแล้วออกมานี่ก่อน อ้ายสำนีก็ออกสำนีก็บ่ได้
ตายตาย
<laughs> ก็ไปละเม
ไปไม่ได้
สิบ่ได้จังได๋ สาวเมื่อกี้ยังไปได้
ไป
โอ้โหทุกคนเบิ่งตัวน้ำหนักนี่ ประมาณหกสิบแปด หกสิบเก้าเกือบเจ็ดสิบบวกกับน้ำหนักกระเป๋าประมาณแปดสิบโลทุกคน
หาครัวอื่นไม่ได้หรอ
มีแต่ขวดนี่แหละตุ๊กเอ้ย หิมา เป็นแต่ย่านบ่ได้วะ ว้าย <laughs> โอ้ยสำนีซื้อๆตุ๊กเอ้ย
เฮ้ยขับไปแล้วสักนิดซื้อ
<laughs> นี่เนาะทุกคนเนาะโอ้โหขววัดใจอีหลีอันนี้ เอา เอามา มา <laughs> ป้าทุกคนเบิ่งไม้ไอ้แงบไอ้แงบอยู่ทุกคนมันบนอ่ะนะบนจุดทางหน้ามันบ่มีไม้ค้ำอะ ทุกคันมาล้มคันมาตกลงหันอย่ามาโทษกันเด้อบอกกันเลย
ลูกน้ำนี่หัวลุกขึ้นบ่ได้เลยเฮ้ย
หิบมาหิบมา อย่าสู้ย่านหลายสักพันนะ อย่าไว้ไปป่าดิดิ
ไปเลยไปเลยกลัวละโอ้ย ใจ
<laughs> เนี่ยทุกคนอันนี้เรามาอยู่บริเวณทุ่งนาเนาะอันนี้บ้านนามอนทุกคนเขตบ้านนามอนเนาะที่อยู่ บริเวณทางผ่านเนาะเนาะเฮาก็ มาเจอขวานนี่งามงามแล้วก็เจอผู้สาวคนหนึ่งงามงามทุกคน ที่กำลังเก็บผักอยู่หั่นเนาะนี่เดี๋ยวสิไปเยี่ยมชมเบิงสวนของ สาวนี่เนาะทุกคนเนาะแล้วก็พามาเบิงทุกคนมาเบิงบรรยากาศนี่พร้อมเนาะ
โดยวิวทางนี้ความพัก
แม่นวิวทางนี้ที่จริงมันงามอีหลีทุกคนบักงามเนาะ แต่ว่าเฮาสิมาทางนี้ดีกว่า
วิวนี่ก็น่าจะมีทุกคน
ข้อยบ่อยากเบิ่งวิวเดี๋ยวนี้ เห็นสาวงามกำลังเก็บผักทุกคน นี่ จิเอิ้นฮิบเอิ้นเลย
เก็บผักกันเด้อ
สบายดี
บายดี มาเบิ่งได้เด้อสวน
ขอลิ้นส่วนเด้อ <laughs> โอ้นางเอกซองตัวนี้
โอ้ผักเทียมนี่งามเนาะ พวกขายเหรอ พวกเที่ยว
ตายเบิ่งสภาพเฮาบ่นี่ หุ่นโคตรเนี่ยจะคลิปเลยบ่นี่มาย่างอยู่นี่
เกี่ยวขนาด
คันเหยียบผักก็ขอโทษเด้อเด้อ เอ้ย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 นี่ทุกคน เบิ่งผักที่เพิ่นมาเก็บอยู่นี่
ผักที่เจ้าบอกโอ้ยงามๆมาเนาะผักเทียมนี่เนาะความเขียว
ผักเจ้าเองวะนี่ อืม ปลูกเองเลย
บักบัวเด้อ
เจ้าปลูกหรือแม่ปลูก
สวยกันปลูก
<laughs>
สวยกันปลูก
โอ้เบิ่งผักอันนี้ผักอันนี้สู่เจ้ามาปลูกแล้วมันขึ้นเองผักนอกนี่ อืมงามเนาะ
ภาคนี้เคยกินบ่
ผักหยัง
ปม
ใส่อันนี้นี่
เออ
เออเคยอยู่ ฟ้าเจ้าคือย่างไปได้ค่อยย่างไปทางไหนดิ ย่างไป
น้องสาวเอิ้นชื่อเด้อก่อน
ย่างไปตามว่างซะวะนี่
จะเอิ้นชื่อเด้อ ซื้ออุดสาวอุด
อืม สาวอุดว่ะ อยู่อยู่ใส่อยู่นามอนนี่ว่ะ
เพื่อนอยู่ที่เด้อ
อ๋อ
ล้างหน้านี่หวะ
โอ้หลังนั้นเหรอ <laughs> โอ้เดมันมีทางยางอยู่ตุกเด นี่
แต่ว่าอ่าผู้สาวที่ถามว่าผู้สาวที่จะดีได้แต่อยากได้พักแล้วก็เก็บเอาว่าซั่น
ฮะ อันไหนว่าไม่ดู จะได้พักอะไรเก็บเอาสิวะ
ได้แล้วตัดเอาตัดไทยมาสิเด้
บ่
บ่
มาเบิ่งมาหลินน้ำไปซื้อ ใจแท้กับ บ่อยากเก็บดอกผักอยากไปกินซุปผักน้ำพุ่นละ
อ่าจะไปแล้วว่า
<laughs>
ไปสิพักเลย
อืมขี่รถมาละเมื่อยแฮงหาวันพักพอดี เห็นเก็บผักอยู่ก็เลยว่าย่างมาหลิน
อุ้ยอุ้ยวิชาตัวเบา
อย่าสู้ไปเบาใส่ผักเขาหลายเด้อ เดี๋ยวเขาบ่มีอันกิน
วิชาตัวเบาบ่แม่นไปเบา
อย่าซื้อไปย่างเบาๆอยู่หั่นนะความหมายนะ
อยู่อายุกันเลยวะ
อยู่ซำเหนือ
เหนือ
ใส่บังดูเก็บผักกันเด้อ
เขาเก็บซอยบ่
โอ้แถวแคมๆนี่ก็แม่นเนาะ
เบิ่งเก็บผักเอาเลย
มันยังมีเหรอ กัดดอกประกาศเด้อ
เออกลับแล้ว
คัน เราว่าคันเป็นไปได้นี่อยู่ลาล่าดีกว่าเราว่า
ขอ
มาลินใช่ปะมาเอาป่ะฟัก
แม่นมาลินบ่ได้แล้วขอบใจ
ผักธรรมชาติเลยติ
อืมทำ
บ่ได้รดน้ำเลยนี่
โหดแท้
อ๋อคือว่าบ่ได้รดน้ำ
เอ้า ฮดจังไหนมันใหญ่บัดนี้บ่มีทางย่างไป
อ้าวต้นน้อยหดอยู่ต้นใหญ่ไปหดแล้ว
ใหญ่แล้วบ่ฮดละ
บ่มันงามเลย
แต่ว่าส่วนหลายบ่ค่อยได้รดน้ำเนาะ
อืม
แต่อยู่นี่มันก็มันก็ซุ่มซื่นเนาะแล้วมันก็หมอกนำเนาะ
อาศัยน้ำหมอก อาศัยน้ำหมอก
แล้วก็เขาเจ้าสิเอาเฟืองนี่เนาะปกไว้ให้เป็นฝุ่นเนาะ
อ้าวมันมีเบอร์บักเทียมพร้อมนี่เลย มีผักกาดกับซ้อมโอ้
อืม
กินแซ่บ โอ้ยขอละเสียวตอนนั้นข้ามขั้วเมื่อนี้เด้
ข้อยก็เสี่ยวคือกัน อ๋อ
โอ้เฮียน
ไปเรียนอยู่อั่นอยู่เวียงพุ่นเนาะอยู่ดงคำสร้างเนาะ
สั้นสั้นสูงว่ะ
ขั้นสูง
อืม
อืม
เฮ็ดจังไดบัดนี้ได้มาเป็นครูอยู่พี่วะจังได
ยัง <laughs> ยังว่าสิไปสอนอยู่เวียงแล้วยังบ่ได้ทันไป
อ๋อ
อ๋อ สาวอุดเมือง ซำเหนือเออเมืองเวียงไซ
เมืองเวียงไซ
<laughs>
อันนี้ก็ของเก่าแม่นว่ะสวนของฟังนี่นะ
บ่อันนั้นของอัน ให้เฮือนของอาว
อืม
อ๋อ
ใช้น้ำเดียว
แบ่งกันเฮ็ดเนาะจึงบ่ได้หัวคนหัวอันเจ้าเดียวเนาะหัวหลายคน
เด้มีอันนี้ มีอันนี้ขันไปแล้วเด้ จบจบปีสองพันยี่สิบอ่ะ
หากระจบปี
สองพันยี่สิบสองนี้
เดี๋ยวแล้ว
อืม พุทธอายุยี่สิบปี ทุกอายุจักปีละ
อย่าถามเรื่องอายุเด้อ <laughs> บ่อยากบ่อยากจะเอ้ยกันมาเขาว่าเป็นเอื่อยเป็นเอื่อยทางโตยแหละเป็นเอื่อยทางอู้นะ
<laughs>
อายุหลายแล้วเนาะ
เอาเอื้อยซื้อแนวเลยสัน
ซื้อตุ๊กตา
ตาอายเด็กอายซื้อแนวเลย
ไอชื่อโตย อืม
ตั้งเจิมไปลินนี่วะเรือเลย
ออกไปลีนั่นด้านเบียนมา
ไปลิ้นอะนะ ดันเวียดมา
อืม
กำลังสิกลับไปซ้ำเหนือ
แต่ว่าเมื่อยก็เลยว่า
ขี่รถเมื่อยๆแล้วหาย่างลิ้น
ย่างลงก่อน
<laughs>
บ่ไปอินอยู่เฮือนก็ล่ะสัน
เอ้ยมันสิดีวะ
มันก็สิดีได้
<laughs>
เมื่อยก็เลยพาเดียวลง
รงอมมองเรียงเล่าอากาแฮมออรตายลาสกาตรเลย เด่นเปยอรยอเด่นขาดสราเฮมรังลำดังเฮมเปลดองอุรเกเนอรตายเด่นเบอสรเองบาสรเมื่อมลุนเบือนบือเปลวก้นนุ่มอมมาปากมองมอนยีตากีจูปาลเดืองแหมโอ้ยบาแตงแนวอำเกยลงก้นนุ่มอมลาจูสางจูสาบรอมบาเอแหมอันตรเนมก้นโรคเหมือนตายฮรลอเติมจีครอสรลายจีกายดีแล้วแหมแก้วกุนกราสัญญาอากีหากแม่นเสียงแคนโอจีครอกัน
นี่เนาะทุกคนเนาะทุ่งนาอยู่นี่นะทุกคนเป็นทุ่งนาที่แบบงามอีหลีทุกคนเมื่อกี้ได้เอาโดรนบินขึ้นไปลองเบิ่งแล้วเนาะรู้สึกว่ามีเสน่ห์นะทุกคนในตอนที่ได้บินไปแล้วครับบินไปแถวนั้นพุ่นนะทุกคนแถวนั้นพูนเนาะเห็นงัวเห็นควายเขาเจ้าแบบบักหลายๆตัวเนาะแล้วก็เป็นวิวที่มีวิวภูผาทุกคนเมืองเวียงไซเป็นเมืองที่มีภูผาหลายแต่ว่าทุ่งเพียงก็หลายคือกันทุกคนแล้วก็เลยแบบว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของกันนะอันนี้ที่บอกเนาะแม่นบ่
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น อั่น อู่ข้าวอู่น้ำของเมืองทางเหนือหรือว่าเป็น อั่น ขอบเขต อ่า
หรือว่า
ทั่วแขวงหั้นน่ะ
อืม
หรือว่าส่งออกขาย
อ๋อส่วนหลายเขาจะเฮ็ดข้าวไก่น้อยหมดแม่นบ่
แม่น ส่วนหลายเขาซื้อข้าวไก่น้อยจะมีหลายสายพันธุ์เดะ มีทั้ง อั่น
ข้าวไก่น้อยก็มีหลายสายพันธุ์อีกว่ะ
มี เพราะว่ามันมี อั่น ทั้งข้าวไก่น้อยดำ แดง เหลือง
อืม
แล้วข้าวหอม
ข้าวลำข้าวแรงอ่ะ
เออ ขาวดำ ขาวแดง <laughs>
ไปเมื่อกี้นี่น้องก็ได้กลับกลับทุกคนบ้านน้องก็อยู่หันน้องชวนเข้าไปว่าไปลินบ้านน้องกับแม่อย่างประมาณนี้เนาะแต่เขาก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาสิออกเดินทางต่อไปแล้วนะก็ครอบน้องไปเร็วไปเนาะแม่นบ่ตุก
แม่น
แม่นบ่
แม่น
<laughs> แม่นซะบ่
บ่แม่น อยากไปหาน้องอยู่
<laughs> ไปทุกคนบัดนี้เฮาก็สิเกียมเดินทางต่อแต่ว่ามาเบิ่งขัววัดใจของนี่ก่อนไปสองคนพร้อมกันได้บ่
บ่อย่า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 ได้อย่าได้
ขณะไปสุดนี่ละล่มแพ้แพะไปนึงละแม่นเซ็ตละนี่สองคนสตุกเนาะ
อย่าอย่าอย่า อย่าเลยอย่าเลย อย่าเข้ามาเลย
บ่ได้ไป มองหันเลยมองหันเลยเป็นมองเสี่ยวนะเพราะว่ามันบ่มีไม้ทางลุมข้ามเบื้องนี้ทุกคน มันมีแต่เบื้องนี้เนาะแล้วมันก็เลยแบบโอนเอ็นหน่อยนึง ที่ไป ตายอีหยังมันจะสิฮอดละ โอ้ เกินไป อืม
มาฮอดอีนี่ไม่มันละปิ้นอ่ะ
แค่ตอนนี้เอ้ยนี่ นี่ อืม ตายตายตาย
เรือเรือ หัวมันขาหัก
โอ้ตาย แถวใกล้สีฮอดเนี่ยมันบ่มีไม้ค้ำ ถือว่าซิวๆสำหรับสำหรับตัวโยย
ได้
ตัวโยยสายลุย
ขามขามมาแล้วแล้วใช่ซิวซิว
ขี้หมูขี้หมาสำนี่นะ
พ่อบานครัวมันคาเค
<laughs>
ครัวมันคาเคมันคาเคฟังนึง
นี่เนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เฮาขี่มาได้หน่อยหนึงเฮาก็สิมาเจอกับพระธาตุแห่งนี้ทุกคนซึ่งตัวคิดว่าน่าจะเป็นพระธาตุเก่าแก่ที่อยู่บริเวณนี้เนาะซึ่งเขาเจ้านี่เฮ็ดนาเขาเจ้าก็บ่มีการแบบลุกล้ำเข้ามาสถานที่แห่งนี้แต่ว่าอยู่นี่นี่ขาดการบูรณะรักษาเนาะ เพียงแต่ขาดการบูรณะรักษาแล้วก็เลยเป็นจุดที่แบบผุพังลงไปเนาะ สาธุเบิ่งทุกคน เบิ่งเศษหินเนาะ เศษหินที่ ผุออกมาโอ้มีตัวอย่างนี้ หินแบบนี้นี่เป็นหินในสมัยแต่ก่อนพุ่นแหละทุกคนเนาะสมัยแต่ก่อนแต่กี้พุ่นแหละเนาะนี่ อันนี้นี่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเขาเจ้าจึง ปะไว้แบบนี้เนาะทุกคนอันนี้ก็สิมี สิมีพระธาตุเก่าๆ แห่งหนึ่งทุกคน สาธุเบิ่งเขาเจ้ามีเขียนชื่อไว้พร้อม เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ <coughs> พระทองดี มรณกรรมวันที่ สิบสี่เดือนแปดหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ทุกคน แสดงถึงความเก่าแก่ค่อนข้างว่า หลายเนาะทุกคนเนาะหลายอีหลีอยู่นี่นี่ แล้วก็เบิ่งพระธาตุทุกคน สิมี ต้นไม้ออกมาใน เงาที่ว่าอยู่ในพระธาตุพุ่นน่ะขึ้นมาทางเทิงนี้เนาะ เป็นต้นไม้แห่งนี้แล้วก็ อันนี้ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นสิมเนาะทุกคนเนาะ สิมเก่าเขาเจ้าสิมี ต้นไม้เนาะทุกคนต้นไม้ออกตาม ออกตามออกตามสิมทุกคน เพราะว่า สิมีพวกขี้ดินนะทุกคนขี้ดินออกมาอยู่กองอยู่ข้างๆแล้วสามารถที่ให้ต้นไม้ออกนี้ได้เนาะทุกคนเนาะเบิ่งต้นไม้ต้นนี้ ซุบเข้าไปใน อันนี้เลยทุกคนฝานี่เขาเจ้าค่อนข้างว่าเฮ็ดฝาค่อนข้างว่าหนาเติบได้นี่บ่ฮู้ว่าอยู่ในยุคใดเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเบิ่งแต่เพิ่นมรณกรรมพระทองดีเนาะตั้งแต่ปีปีแปดสิบสี่เดี๋ยวนี้ปีสองพันยี่สิบสามแล้วเนาะทุกคนคิดไล่เอาเบิ่งเด้อประมาณจักกี่ปีเนาะแต่ว่าเพิ่นอันนี้มื้อนี้แม่นเพิ่นมื้อมรณกรรมแต่ว่าวัดนี้โตยเชื่อว่าสร้างรุ่นมาก่อนนั้นอีกประมาณสิบห้าเก้าปีเนาะทุกคนเนาะปีแปดสิบสี่น่าจะประมาณปีหกสิบปลายทุกคนวัดนี้ได้สร้างขึ้นมาได้เนาะแล้วก็สิอยู่บริเวณทางหลักของเมืองเวียงไซเนาะทุกคนที่มีภูเขาหินปูนงามๆอยู่บริเวณแคมทางไปเนาะไปทุกคนวันนี้ตัวสิเดินทางไปต่อแต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นบ่สิมีวัดอยู่บริเวณข้างๆหันตัวบ่ฮู้ตัวบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาเจ้าจึงบ่มาบ่มาสร้างทับอยู่สถานที่แห่งนี้แล้วก็บูรณะเพิ่มขึ้นอันนี้นี่เป็นสิ่งที่คาใจเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้เรื่องเลยน่าจะมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นน่าจะน่าจะฮู้เรื่องอยู่เรื่องนี้ที่จริงวัดควรแบบว่ามาอยู่ในอันนี้ก็ยังได้หั่นนะตุกมีมีความฮู้บ่
บ่ฮู้หยัง มีมีมีอยู่ความรู้จิแบบความรู้เรื่องหยังหลายหรือน้อย
แบบว่าเห็นเห็นแบบว่าวัดอันนี้เนาะเห็นเขาเจ้าสร้างแม่นพระทองดีปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่แต่ว่าอยู่ข้างๆก็มีวัดหั่นน่ะเขาเจ้าคือบ่มาสร้างอยู่นำกันหั่นน่ะ
อ๋อ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นอันแบบสากเก่าแก่บัดอ่าที่เก่าแก่แล้วตั้งแต่สมัยสงครามอะมันเป็นอันร่องรอยที่แบบอ่าคนสมัยสงสงครามสมัยภายสงครามเฮ็ดให้วัดนี้เป่เพหลายแล้วเพิ่นก็จงไว้แบบว่าเออไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งว่าเออหลังสงครามมาแล้วเป็นแบบนี้ล่ะเพิ่นก็ไปตั้งอยู่นั่นต่อซี้นะ
บ่ความ ความหมาย อืม บ่ความหมายเป็นหยังก็คือบ่แบบว่าเอามาตั้งอยู่บริเวณข้างๆแล้วก็เอาอยู่ในให้ให้ให้หัวของวัดหั่นน่ะให้หัวของวัดอ้อมกับ
อ่ะ ออกมาเลยว่ะ
อ้อมกับวัดนี้สินะความหมายนะ
ก็น่าจะเป็นแบบพื้นที่อยู่ส่วนนี้เนาะเพิ่นก็น่าจะจงว่างไว้ให้อั่นเฉพาะวัดตัวนี้เลยอาจจะมีเรื่องราวหรือว่าอยู่วัดนี้
แม่นแม่นอันนี้แหละที่เราบ่ฮู้
เรื่องราวที่เรา
เป็นสิ่งที่เราบ่ฮู้
สิ่งที่เราบ่รู้แต่ว่าทางเพิ่นนั่นก็ได้ไปสร้างวัดอยู่ทางนั้นเป็นอันหนึ่งเนาะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นวัดบ้านเชียงหลวง
อืม
อืมแต่ว่าตัวนี้เพิ่นก็เอาไว้ให้เบิ่งคือกันแต่ว่าเพิ่นก็จะปะไว้ร้างไว้แบบนี้
ที่จริง ที่จริงน่าจะมีอะไรอันนึงที่เฮ็ดให้วัดบ่สามารถสร้าง
สามารถสร้างทับ
บ่สามารถ
แทนที่ก็ได้เออ
แม่นบ่สามารถ ที่จริงก็ว่าแทนที่ก็บ่แทนที่เดะคันว่าสมมุติเขาเจ้าจงดินยับไปอีกหน่อยนึงเนาะแล้วก็ทางนั้นสิเป็นดินนาแต่ว่าดินวัดอยู่นี่มันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสงสัยเนาะทุกคนแล้วก็อยากอยากฮู้อยู่แต่ว่าเดินทางไปต่อไปทุกคนเอาไว้เป็นเรื่องปริศนาต่อไป ทุกคนตุกว่าวัดที่เขาเจ้าสร้างมาแม่นวัดที่เขาเจ้าบ่สร้างทับกันมาจักเทื่อแม่นบ่ตุก
แม่น
เขาเจ้าสิเอาปะไว้บริเวณข้างวัดตลอดอย่างประมาณนี้เนาะเขาเจ้าน่าจะมีอหย่างยากๆที่ น่าจะเป็นแบบขั้นเทิงเขาเจ้าบ่ให้แบบสร้างทับกันอย่างประมาณนี้ที่บอกน่าจะจงไว้ให้แบบลูกหลานนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวมาชมกันเนาะที่จริงเมืองเวียงไทยนี่ก็เป็นเมืองที่ว่าน่าค้นหาแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบลี้ลับค่อนข้างว่าหลายบอนหลายที่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสิเป็นทางวัดวาอารามอ่าสถานที่เก่าแก่แล้วก็ถ้ำทุกคนเลยคือแต่ว่าภายในเมืองเวียงไชที่เขาเจ้าค้นหาเห็นนี่มีประมาณสี่ร้อยกว่าถ้ำทุกคนคือเบิ่งนี่อันนี้ก็แม่นที่บ่ถ้ำใกล้ๆนี่
แม่นส่วนหลายอยู่แถวนี้
โอ้แม่นมาได้นี่
ถามหมด
อันนี้ก็แม่นมาได้นี่ถ้ำนี่ทุกคนเบิ่ง บริเวณข้างๆนี่นะ มีหลายต่อหลายจุดขนาดทุกคนที่แบบน่าสนใจแต่ว่าถ้ำบางจุดก็
คน
บ่ได้ลึกปานใดขนาดทุกคนแต่ว่า เขาเจ้าคือเฮ็ดหัวเฮ็ดเฮาไว้ข้างในนี่นะวะ
ยันเขาเจ้าเลี้ยง เลี้ยงสัตว์บ่
เป็นเอ้ยเป็นอยากสงสัยไปตุกวะนี่
ลงว่ะ
อยู่นี่มานึงเด้อ
เออ
<laughs>
อยู่นี่ท่ากลัวผี
ฮะ
แต่บ่เป็นหยัง
บอกไป เอาซะบ่อยากไปเลย <laughs> นี่ทุกคนมาเบิ่งเนาะทุกคนนะว่า ภายในถ้ำนะทุกคนเขาเจ้า เฮ็ดอีหยังเนาะทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าสิมีแบบหัวมีฮาวเขาเจ้ามา กั้นแล้วก็ มีเป่าไว้หันพร้อมเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งเนาะน่าจะนั่นน่าจะเป็นเจ้าของเรือน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเราเข้ามาเบิ่งหรือว่าเขาเจ้าจงไว้เป็นบ่อน เลี้ยงสัตว์ว่าหรือจั่งใด อันนี้ก็ บ่รู้คือกันเนาะ เราเห็นน่าสงสัยเราก็เลยเข้ามาเบิ่งซื่อๆนี่ทุกคนเป็นเวิ้งเลยเนาะ ข่าวว่าใหญ่เลย นี่ มีภูมีผา เป็นเวิ้งสัน อึบอึบ ขอเข้าไปเบิ่งในจักบาท โอ้ทุกคนเป็นคลังเลี้ยงสัตว์เขาเจ้าอีหลีเนาะ เป็นบ่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาเจ้าเขาเจ้าเอามากั้นไว้แล้วก็ ปะไว้นี่ทุกคน อือหือ เท่ฟุดๆนี่ โอ้เลี้ยงงัวอยู่ในถ้ำเลยทุกคน สุดเท่ ที่เป็นแบบผาหินเนาะทุกคนเนาะ เฮ้อ คักไปทุกคน นี่เนาะ เขาเจ้าแค่เฮ็ดแนวกั้นแล้วก็ถ้ำนี่เป็นถ้ำที่ว่า บ่ได้เลิกหลายเนาะทุกคนเบิ่งสายเสือกเสือกงัวเสือกควายเขาเจ้าเนาะ บ่ได้เป็นถ้ำที่ว่าเลิกหลายแล้วก็สามารถเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ แรงมาแล้วก็เอาไว้ในถ้ำนี่ สุดยอดทุกคนอยู่พี่ เขาเจ้าก็รีโนเวทเอาแหละเนาะ <laughs> สถานที่บริเวณนี้ก็คักคือกัน เป็นประมาณนี้เนาะทุกคน ถ้ำมีหลายต่อหลายบ่อนที่ว่ายังค้นหาบ่เห็นเนาะเอาเนาะทุกคนเนาะวันนี้นี่โต้ยก็สิเดินทางอาจจะเข้าไปซ้ำเหนือหรือว่าพาทุกคนไปเบิ่งถ้ำที่เป็นโรงหมอเนาะหรือว่าจังใดก็แล้วแต่เนาะทุกคนแต่สำหรับคลิปนี้นี่โต้ยสิขอตัวลาทุกคนไปเพียงส่ำนี้แล้วเนาะมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องโต่ยโย่ยสองล้อเที่ยวลาวแล้วก็ช่องตุ๊กตาสาวลาวซำเหนือต่อไปเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะสบายดี